เอกพันธ์จิรสวัสดิวงศ์นะครับ36ครับปีนี้
ณัฐนันท์นะคะมินันโพคินค่ะ31ค่ะปีนี้พอดีว่ามีรุ่นพี่อะค่ะที่รู้จักเขาเคยทำกับคุณหมอพิเศษเนาะแล้วเขาก็ได้แฝดสามไปคิดว่าเออ น่าจะมาทำกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ ประทับใจอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอเขาแนะนำดีมาก ใช่แล้วก็เป็นกันเอง ก็แบบ take care ตลอดเวลาสมมุติว่ามีปัญหาเนี้ยเราสามารถถามเขาใน LINE ได้ตลอดเวลาเลย แล้วเขาก็สมมุติว่าเรามาตรวจใช่ไหมคะแล้วเรารีบกลับหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบโทรมาหาเราหลังจากที่เรากลับบ้านไปแล้วว่า เป็นยังไงเงี้ยติดตามผลงานตลอดเวลา
ก็รู้สึกว่าที่นี่เข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนคลินิกไม่เหมือนโรงพยาบาลนะฮะเป็นเหมือน
อืม
บ้านเป็นเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เข้ามาแล้วอบอุ่นนะฮะรู้สึกปลอดภัยสบายใจครับ
อืม